อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับวันนี้ก็ อยู่กับหลวงปู่ศิลาเช่นเคยนะลูกพี่วันนี้มีอายุวัฒนมงคล 81 ปีเข้ามาแล้วก็มีของดีๆเจ๋งๆนะฮะหายากเข้ามา ด้วย1องค์นะฮะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องทีนะครับผมแล้วก็ QR Code นี่สแกน ได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นเด้งมาที่หน้าไลน์ บ้านกัลยศิลป์นะฮะสำหรับใครที่แอดไลน์ไม่เป็นนะก็ QR Code ได้ นะครับถ้าใคร อยากแอดไลน์ก็เบอร์โทรก็แอดได้ ไลน์ ID ก็อยู่ด้านบนนี้นะครับ ได้ทุกช่องทางเลยนะ โอเคไปละมา นี่ เอาแบบของดีก่อนเลย ของดีของเด็ดก่อนเลย นะครับ นี่ปิดตาจินดามณี นะครับปิดตาจินดามณีนะครับองค์นี้ เนื้อสวยกิ๊บเนื้อเนียนนะครับ นะ นี่โอ้ยพี่ผิวเนียนกิ๊บเลยดู นี่นะฮะ ช่วงนี้ก็จะหา พระสวยๆประมาณนี้นะ แต่ว่าหายากจริงๆนะณตอนนี้คือ ปิดตาจินดามณีนี่คือ เมื่อก่อนยังพอหาได้แบบ สมมุติ อยากได้เลยอยากได้ตอนเนี้ย2องค์เนี่ยก็คือหาได้เลย2องค์แต่ถ้าตอนนี้นะอยากได้ตอนนี้2องค์นี่คือ ไม่ได้ต้องประมาณสัก3วัน4วัน อย่างเงี้ย ถึงจะหาที่สวยได้นะครับส่วนใหญ่จะมีรอยลานหรือจมูกยุบหรือ แตกหรือบินอะไรแบบเนี้ย คือ อย่างนั้นคือผมยังไม่ค่อยชอบไง ผมชอบ สวยๆประมาณนี้ นะครับสวยๆประมาณนี้จริงๆอยากได้สวยกว่านี้ ก็แพงมากนะ นี่นะครับ คือสวย นะครับแล้วก็เลข3หลักด้วย แล้วก็ใครอยากให้หา แบบของ rare item นะก็คือแบบพวกฝังตะกรุด มี หนูมีแหล่ง แต่หนูไม่สามารถจะ เอามาได้แต่ถ้าลูกพี่อยากให้ได้อยากให้หาเนี่ยหาได้ <laughs> เพราะว่าโอ้โหแพงมาก ตะกรุดทองคำเนาะ หนูก็ไม่ไหวเหมือนกันนะก็ เอาเล่นแบบธรรมดาที่ผมชอบแล้วกันเนาะต่อไปเอามาแบบ เมื่อกี้ราคาหลายหมื่นนะตอนนี้ ราคาหลักพันไป นี่ ของหายากอีกหนึ่ง นะครับสำหรับองคตนะพี่ นะองคต นะองคตองค์นี้เป็นเนื้ออะไร เนื้อพิเศษสามสิงห์แจกทานนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่า พื้นฐานเป็นเนื้อทองแดงชุบลุ้งหรือว่าเป็นเนื้อมวลสารชุบลุ้งไม่แน่ใจ นะครับ แต่ว่าเขาเขียนว่าเป็นเนื้อสามสิงห์ เป็นเนื้อสามสิงห์ก็คือเป็นเนื้อของผู้สร้างชื่อสามสิงห์นะครับ นะเลขโค้ด124ครับองค์นี้นะฮะมีอุดมวลสารตรงนี้ โดยรวมคือผิวสวยมาก นะครับผิวสวยมากนะ ตอนนี้ราคาไม่แพงนะพี่ไม่แรงเลยตอนนี้อยู่ 1,500 นะครับเมื่อก่อนนี่โอ้โห หลายพันอะบอกเลยนะฮะอันนี้องคตนะครับ ชึบ ต่อไปเดี๋ยว จัด โอเค อ่ะมา ลุย81อายุวัฒนมงคล81 ปีนะฮะเป็น เนื้อทองแดงย้อนยุคนะครับนี่ องค์นี้คือเป็นทองแดงย้อนยุคนะครับเหลือ1องค์ ทองแดงผิวไฟนะครับย้อนยุค เหลือ1องค์ชึบ เลข550นะครับ นะเลข3หลักอันนี้อยู่ 1,700 นะเลข3หลัก สวยกิ๊บเลยลูกพี่สำหรับ ใครที่ชอบเหรียญย้อนยุคนะครับ อันนี้เป็นเหรียญย้อนยุครุ่นแรกเนาะ นะ มา ต่อไป เป็นเหรียญมังกรนะฮะ นี่เป็นเหรียญมังกรคู่ เป็นเหรียญมังกรคู่ฝาบาทยาแดงนะครับขอบนวะนะ นี่ ชึบ โอ้โห สำหรับใครที่ชอบนะงานศิลป์สวยๆนะผมว่า มังกรคู่สวยดี นะครับเลข323นะครับเลข3หลักหามด้วย แล้วก็ตรงนี้ไม่ใช่ตำหนินะพี่ เป็นแบบนี้นะฮะเป็นแบบนี้จริงๆเดี๋ยวให้ดูอีกองค์หนึ่ง ก็คือ เขาตั้งใจทำมาแบบนี้ ดู นะ เหมือนกันไหม อันนี้เลข726นะครับราคาน้องเปิดไว้อยู่ 2,000 ถ้วนนะ2องค์นี้ องค์ละ 2,000 แล้วกันนะครับองค์ละ 2,000 ถ้วนนะครับ มีอยู่2องค์นะครับสำหรับฝาบาทลงยาแดงนะครับมีเท่านี้แหละ นะครับ แล้วก็ ต่อไปเป็น นี่เหรียญยืนนวยาแดง นี่ เหรียญยืนนวยาแดงคมเข้มมากโอ้ยดู โอ้โห ดุไหมสวยจัดเลย นะ คือเหรียญยืนก็เป็น เหรียญที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรใบขี้เหล็กเนาะ พิมพ์ใบขี้เหล็กนะครับแต่ว่ารายละเอียด เล็กแล้วก็สวยนะครับนี่ นะ เลขโค้ด599ครับโอ้โหเลขสวยปิ๊งเลย นะครับเลขสวยปิ๊งเลย เลข599นะ อันนี้นวะนะครับผม น่าจะไม่มีโรยผงอะไรนะนวะถ้าเป็นทองแดงเราจะมีแบบด่างๆตรงฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยสองฝั่ง นวะนี่คือสวยปกตินะครับ599อันนี้เปิดไว้อยู่ 2,500 ลูกพี่เลขสวย สวยมาก เลขแบบสวยกิ๊บ นะครับ ต่อไป เป็นเนื้อเงินลูกพี่เหรียญยืนมีทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมด3เนื้อนะครับมีเนื้อเงิน มีนวยาแดงแล้วก็เดี๋ยวอีกองค์หนึ่งเป็นเนื้อ นวพายทองมั้ง นี่นะครับเนื้อเงิน โอ้โหเนื้อเงินก็สวยกิ๊บเลย แต่ราคานี่ดิหนูได้มาเท่าไหร่เนี่ยหนู ก็ลืมนี่ เนื้อเงิน ตรงนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ พระราชทอง ตรงนี้นะ ตรงชื่อหลวงปู่จะเป็น เหมือนหน้ากากทองอะไรเงี้ยอะไรประมาณนั้นนะลูกพี่แต่เล็กๆนะบางๆนะครับ เลขโค้ด1193นะครับนี่ จะมีแบบนี้นะครับทองแดงก็มี อันนี้เนื้อเงินก็มีแบบนี้ ก็ เป็นตำหนิ เอาไว้จ่ายตังค์ได้เหมือนกันนะครับ เนื้อเงินนี่ จำราคาไม่ได้แล้วพี่เพิ่งได้มา เดี๋ยวน้องขอ <laughs> ลงไปดูก่อนนะลืมจริง จะมีอันนี้กับอันเนี้ยจำราคาไม่ได้2องค์นี้นะ น้องเพิ่งได้มานวพายทองนะครับ นวพายทอง นะองค์นี้เป็นซีลเดิมนะครับเพราะนั้นพี่เอาไปแกะลุ้นเลขโค้ดได้เลยนะองค์นี้ก็คือราคาน้องจำไม่ได้จริง2องค์นี้นะติดไว้ก่อน ส่วนใครอยากได้ก็ทักมาถามได้เลยนะฮะเนื้อเงิน น่าจะเป็นเนื้อเงินอะไรนะพระราชอะ หรือในรายการมันไม่ใช่เงินเพียวอะรู้พี่ นะแล้วก็เป็นนวพายทองนะครับอ่ะ ติดไว้ก่อนนะ2องค์นี้ นะครับ ชึบ อ่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะลูกพี่นะใครอยากได้อะไรยังไงทักมาได้เลยนะ81ปีอ๋อแล้วเดี๋ยวก็จะมี ย้อนยุค81ปีลุงมั้งเข้ามาอีก2องค์นะครับ นะส่วน รุ่นอื่นๆใครหารุ่นไหนอยู่ก็ทักมาได้เลยหรือว่าจะให้หารุ่นอะไร ก็สามารถให้หาได้หมดนะครับโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ